กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะวันนี้บ่าวจรก็อยู่ที่บ้านพ้นโดกหรือว่าพ้นม่วงเนาะพ่อแม่พี่น้องเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละ วันนี้บ่าวจรก็อยู่ที่บ้านของยายคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากตามหาลูกสาวเพิ่นเนาะลูกสาวเพิ่นไปไทยประมาณ 40 ปีพี่น้องเอ้ยบ่ได้ติดต่อกลับมาหาแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็อยากประกาศตามหาลูกสาวพี่น้องเอ้ยบ่ได้พ้อหน้ากันหลายปีแล้วเนาะ แล้วก็อยู่ที่เฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิเข้าไปถามเพิ่นเลยเนาะ
สบายดีแม่เฒ
สบายดี
สบายดี
่า โดย ฮะ มื้อนี้พี่น้องเราก็เข้ามาทางบ้าน โพนโดกเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โดย
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย
โดย
ซึ่งทางแม่เฒ่าเราก็อยากประกาศเนาะตามหาลูกเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ก่อนอื่นก็ถามชื่อแม่เฒ่าก่อนเด้อแม่เฒ่าชื่อจั่งใดเจ้า
ชื่อดวง
แม่เฒ่าดวง
โดย
อายุจักปีแล้วแม่เฒ่า
อายุ72
72 ปี
72 ปีพี่น้อง
คือยังหนุ่มอยู่เนาะ <laughs>
<laughs>
ในครอบครัวของแม่เฒ่านี่มีจักคนนี่
ลูกแม่เฒ่ามีหกคน
อืม
หกคน
โดยหญิงสามชายสามและเจ็ดเทิงเพิ่นนั่นแหละ
เจ็ดผู้ที่ว่าหายตัวไปนี้
โดย
โอ
อื้
แต่ทางพ่อก็ยังมีชีวิตอยู่บ่หรือว่าเสียแล้ว
ม
พ่อเพิ่นหั้นเสียแล้ว
เสียแล้ว
โดย
ทางพ่อเสียนี่คือแบบผู้ที่หายตัวไปนี่เพิ่นรู้อยู่บ่ว่าเลาเสีย
รู้อยู่
รู้อยู่เนาะ
โดย
อืมเนาะพี่น้องเอ้ย
ก็เสียแต่หลายปีแล้วเนาะเพิ่นจังรู้
หลายแหล้วแต่กี้หั้นแม่ไปหาอยู่
ไปหาเพิ่นอยู่ไสนะแม่
อยู่ภาคใต้พังงา
อยู่จังหวัดพังงา
โดย
อ๋อเพิ่นไปมีครอบครัวอยู่พู้นบ่
แม่นแหละ มีครอบครัวบัดนี้เขาเลยเลิกกัน
เลิกเพิ่นได้มีลูกมีหยังกับนำกันอยู่บ่
มีลูกเพิ่น
อืม
เขาก็ไปมีเมียใหม่แล้วเพิ่นก็ไปเลย
โดยคือลูกสาวบ่ที่ว่าหายตัวไปนี่
แม่นแหละ
ตอนนี้เพิ่นจักปีคิดว่าแม่อายุเพิ่นอายุลูกเจ้า
แม่72เลยเนาะ มันก็สิเข้า40ปลายแล้ว
40กว่าเนาะ
เพิ่นเป็นลูกหล้าบ่หรือลูกกก
โดย บ่แล้วลูกกก
คนที่เสียนี่เป็นลูกกกเลย
ลู กผู้ที่สอง
ลูกผู้ที่สอง
ลูกผู้กลางเนาะหนึ่งเนาะ
ทิศ ทิศผู้ที่หนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย
ผู้ โดยผู้ที่หนึ่งหันตายแล้ว
ผู้ที่หนึ่งเสียแล้ว
เสียแล้ว
อ๋อแสดงว่าเราก็เป็นลูกกกบัดนี้เนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย
ขาดการติดต่อกับเพิ่นจักปีแล้วแม่
30กว่าปีแล้ว
30กว่าปีโอ้
โอ
้
อืม
ถือว่านานพี่น้องถือว่าโดนเนาะ
ก็คือแรกๆนี่แม่ได้ไปหาลาวเนาะ
โดย
ไปหาอยู่จังหวัดพังงาเนาะ
อยู่พังงา
ไปอยู่ดนบ่เจ้าไปอยู่ดนบ่แม่
18มื้อ
อยู่18มื้อ
อืม
แล้วก็รู้จักบ่ชื่อสามีเพิ่นชื่อผัวเพิ่นบ่
บ่
บ่รู้
อันเลิกกันแล้วบัดนี้เพิ่นเลยมาอยู่กับทอม
เอ้า
แล้วเพิ่นก็หนีแต่ทอมบัดนี้ขึ้นมาอยู่กรุงเทพ
หลังจากที่เพิ่นเลิกกับสามีอันคนจังหวัดพังงาแล้วเพิ่นไปอยู่กับทอม
โดย
อืม
อืม
หนีแต่ทอมนั่นล่ะขึ้นมากรุงเทพ แล้วก็
โดย
บ่ได้ติดต่อหากันเลย
อ๋อ
บ่มีฮอดเบอร์
ถ้าปัจจุบันนี้ก็ติดต่อบ่ได้เลย
โดย
บ่รู้ว่าช่วงแม่เลาไปปี2000เท่าใดนี่เนาะพอรู้บ่แม่
จัก บ่จักดอก <laughs> ลูกหลาข้อยหักกะ
บ่จักเนาะ
มันก็30บ่28แล้วบ่
อืม
ลูกหลาข้อย28 29โดย
ไปแต่ช่วงนั้นพู้น แสดงว่า20กว่าปีแล้วเพิ่นไปนี่เนาะ
ไป ไปตอนแรกๆนี่ไปแบบใดบ่แม่
ไปบ่
แม่น
ไปหาคนไทยหั้นแหละพี่น้องอยู่เขมราฐเขาว่าเขารู้จัก
โอ
เขาเคย้ไปอยู่ยะลา
โดย
แล้วไปนำเขาเขาก็พาไปถืออยู่
อืม
แต่นี่ซุมบ่าวลานี่ได้ไปอยู่บ้านนะ มันอยู่นะ
โดย
ก็ไปนำ
ปัจจุบันยังมีอยู่บ่คนบ้านนี่ไปอยู่พู้นน่ะ อยู่ไอ้ที่หม้องเจ้าเว้าน่ะ
บ่มี บ่มีแต่ว่า
บ่มีเขาเจ้ามาเบิดแล้วเนาะ
มาหมดแหละซุมบ่าวลานี่แหละ
อืมมาเบิดแล้วเนาะ
บ่าวลาสะทอง
อ๋อ
และแม่ไปครั้งแรกหั้นหลานหั้นใหญ่เติบบ่
หาก็ได้ปีหนึ่งหลาน
ปีหนึ่งเนาะ
หาก็ถึงขวบหาก็เฮียนหยาง
เจ้ารู้บ่อันชื่อหลานเจ้าแม่เฒ่า
ซื้อ คำเขาบ่ถ่ายเนาะถ้า แม่หยัง
ชื่อจั่งใด
เอาไปเอารูปนำมาเบิ่งก็ได้บ่
ได้
บ่จื่อบ่จื่อชื่อหลานบ่
<laughs>
อ๋อจักหน่อยก่อนจั่งเอามาเนาะจักหน่อยจั่งเอารูปมาให้เบิ่งเนาะ
บ่เจอ <laughs> เอามาให้เบิ่งในบัตรในเทิงหัวฮะ
มีชื่อเพิ่นอยู่ในหั้นบ่
มีรูปเขาอยู่ในหาด
อืม
มีแต่รูปแต่ว่า
พูนทักพู
มีแต่รูปบ่มีชื่อเนาะ
บ่มีชื่อ
เท่า
เลาก็แต่โดนแหละพี่น้องเลาบ่จื่อชื่อหลานเลาเนาะ
คือว่าเบ้เด้ นี่แหละ
หลานเจ้าคือสิหลายเนาะแม่เฒ่า
<laughs> บ่ได้หลาน <laughs> หลายดอก
ฮะ
อยู่ในเฮือนนี่สองคน
อยู่เรือนสอง
โดย
เออเนาะ
รูปของลูกที่เสียไปก็ยังมีอยู่บ่
คิดว่า
อันนี้แล้วรูปอันนี้ลูกอันนี้
อ๋อ ให้เบิ่งนำกันพี่น้องคือสิโอ้ถ่ายหลายอยู่ได้เนาะ
<laughs> เออเพิ่นไปถ่ายให้
ถ่ายหลายอยู่พี่น้อง
อยู่ไทยเมืองนี่เด้
ใช้เบิ่งโอ้หลานลาวพี่น้อง
นี่หลานอันนี้ฮะ
ปัดโธ่บักใหญ่เลยเด้นี่เนาะ
นะ
อันนี้ก็ประมาณ11 12ปีเนาะถ้าบ่แม่นเว้าบ่ผิดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ใหญ่ๆนี่เนาะ
แม่น
ใหญ่ๆฮะ
นี่เนาะ อันบ่ฮู้ชื่อบ่นี่น่ะหลานเจ้านี่นะครับ บ่ฮู้ชื่อเขาเจ้า
ลืมแล้วเว้าอยู่ได้
<laughs> คนใดที่ว่าหายตัวไปน่ะ
<laughs> คนเสืออันนี้เด่น
เออ เสื้อโอ้
สีส้ม
สีส้ม
เสื้อสีส้มนี่บ่
เนาะ
โดย
โอ้สีส้มนี่อ่ะเบิ่งนำกันบ่าวเอ็นบ่าวจอด
<laughs>
เนาะ
เนาะพี่น้องเสื้อสีส้ม
รถเนาะ
ที่สูง
อืม
รูปเนี่ยก็ยังใหม่ๆอยู่ได้นี่นะ
คือยังใหม่อยู่เนาะรูปเนาะเก็บไว้อย่างดีบ่นี่
นี่
โดยก็ใส่นี่แล้วไว้ก็เก็บไว้แล้ว
โอ้อันนี้ไผซะนี่
ลูกชาย
ลูกชายเจ้า
โดย
อันนี้ฮะลูก
เออ
หลานผู้ที่ลูกเพิ่นผู้นี้บ่นี่ฮะ
โดย
อาจจะ
โอ้20ปลายแล้ว
20 ปลายปีเลยเนาะ
อืม
20ปลายแล้วเกือบ 30แล้วเห็น
สาปายพร้ อมกันแหละกับลูกหลานข่อยเดียวนี่
อ๋อ
28พวก
อืม
20ปลายเนาะ
อืมสบาย
ถ้าว่าหลานเฮ็ดนี่หลานอาจจะจื้อทั้งแม่เฒ่าเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ใหญ่แล้วได้
แม่นเพราะว่าเราใหญ่แล้วเด้เนาะ
อืม
แม่นนี่
อืม
เออ แต่ว่าแม่เฒ่าบ่รู้ชื่อหลานเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
ถ้าว่าฮู้ชื่อหลานนามสกุลหลานืนี่เห็นเป๊ะเลยบ่แอ
อ ม
แม่นเห็น
นคิดว่านี่
แม่น
เราก็สิตามเจ้านี่น่ะหลานเจ้านี่
คือว่า แม่หยังแม่จังบ่ เฮ้ย
แม่ว่าลูกเจ้ารู้บ่ซะ อันเจ้ารู้จักชื่ออันท้าวนี่บ่
ลูกตัวใด
บ่ลูกเจ้าอันคนอยู่ในหมู่บ้านในบ้านนี่เนาะเจ้าก็บ่จัก
บ่บ่บ่ บ่จักมี
บ่จัก
จัก
แต่แม่
ชื่อหลาน
ชื่อหลาน
ไป
เอ
เขาอยู่พังอันนี้อยู่ยะลาสงขลาพู้น
อ
ไป
คิดว่าตอนเจ้าไปแล้วมีแบบลูกเต้าเจ้าก็ไปนำหั้นนะคนที่ว่าบ่ได้
บ่มีแต่ผู้นี้แหละ อยู่กรุงเทพ
มีแต่เพิ่นผู้นี้อันนี้เพิ่นอยู่ไสซะตอนนี้
อืม อยู่กรุงเทพ
โอ้เพิ่นอยู่กรุงเทพพู้นเนาะ
โดย
อืม
คะแนนเพิ่นอยู่บ้านยังว่าสิได้ถามเพิ่นผู้นี้ได้พี่น้องเอ้ย
เออ เออ
บางทีรู้จักชื่อหลานเนาะ
มื้อหน้า
อืม
มื้อหน้าแม่เฒ่าเจ้าโทรไปถามเลาเด้อ
โดย
เจ้าโทรไปถามเลาว่าชื่ออันท้าวนี่ชื่อหยังเด้อ
อืม เออไม่เข้ากันลง
อ่า <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแม่เฒ่าเนาะเออคนเรา
โดย
อืม
มีการผิดพลาดได้
และคนที่ ติดต่อบ่เห็นนี่เพิ่นชื่อจั่งใด
แหลม
ชื่อแรม
ชื่ออยู่บ้านแหลม
แรม
อันเพิ่นไปอยู่ไทยชื่อเพิ่นเพ็ญ
ชื่อเพ็ญ
เพ็ญ
โดยหาชื่ออยู่บ้านนี่แหลม
อ๋อ ชื่อสาวแหลมเนาะ
เออชาวแหลมโพนโด
สาวแหลมโพนโดกเนาะติด
ลูกแม่ดวง
โดยลูกแม่ดวงก็ติดต่อมาเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เออแม่หันขึ้นฮอดคือถึงเป็นห่วง
ติดต่อมาหา คิดฮอดแรงบ่แม่เฒ่า
ขึ้นฮอดแล้วขึ้นฮอดลูก
แต่ละมื้อคิดฮอดเด้อเนาะ
อืมขึ้นฮอด
อืม
อยู่ว่าได้เด้กินว่าได้บ่คือลูกได้ลูกค่ะคือสิบ่ขึ้นฮอดแม่
อืม โอ้เว้าถูกต้องแม่เฒ่าเอ้ย
แม่น
คน
ก็มีหลายคนเนาะบ่าวลาวแบบว่ายังมีชีวิตอยู่แบบว่าไปเอาผัวอยู่ฝั่งไทยแล้วบ่ติดต่อกลับมา
อืม
หล
เลย
เออแม่น
ายหลายหลาย
หลายเนาะ
ชนบทก็มีหลายคนเนาะ
หลาย เราก็เนาะบ่แม่นน้อยๆเนาะเราติดตามมานี่เนาะบ่แม่นประกาศมานี่ก็เห็นหลาย
ประกาศมาก็เห็นหลายคน
เอออันนี้
30ปีก็มี40ปีก็มี
โดย
แม่นคือบางคน
ก็คือ
อันนี้ค่ะบ่าวลาวอันนี้ค่ะบ่เคยเห็นอันนี้ค่ะ
บ่าว
บ่าว
โดยอันนี้บ่าวลาว
จอน
จอน
อันนี้บ่าวแอนบ่าวจอน
บ่าวแอนอันนี้เนาะ
เออเออเออ
โดย <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs> อันนี้เขาเออ
อ้าวมีโอกาสเนาะพี่น้อง
อืม
และอยากให้ทั้งแม่นี่บอกชื่อแม่ชื่อพ่อแล้วก็อ้ายเอื้อยน้องเพิ่น
โดย
อืมชื่อพ่อไผ
สืบทางสามีเจ้าแหล้วสามี
ผัวเจ้าสามีเก่าเจ้านะ
เออ
เจ้าแหละ
สามีคนที่เสียแหละบ่แม่นว่าสามีเก่าเนาะแม่
อันเสียหะบ่เทียน
ชื่อหยัง
พ่อผู้นี้หันเทียน
ชื่อเทียน
พ่อเทียนแม่
มันคน แม่นี่แม่ดวง
แม่ดวงอ้ายเพิ่น
แม่ดวง
หรือเอื้อย
อ้ายเพื่อนหันเท่าเมนตายเลยได้
โดย
เข้าเมน
โดย ไล่เลย
ตายเลย
แล้วก็ต่อมา
แล้วก็ต่อมาอ้ายเพิ่นอีก
อืม บ่มี
ก็ต่อมาก็ลาวนี่แหละ
บ่ง่าย
ก็ต่อมาก็
ผู้ที่ว่าเสียนี่แหละ
ต่อมาแล้วก็เพิ่นเนาะแล้ว
ผู้
อืมแต่
ก็น้องเพิ่นเด้บัดนี้
ที่ว่า
น้องเพิ่นหักก็ตายหมดเลย
ฮะ
ตาย น้องเพิ่นเพิ่นหักก็ตาย
แล้วยังจักคนบัดนี้
แต่ลูกพ่อนี่หันยังเพิ่นผู้เดียว
อ้าวก็คือแบบใดแม่เฒ่าเจ้าเคยมีแบบ
เอา ข้อยก็เป็น
สามี
ผู้นะเออเพิ่นตายแล้วก็มาเอาผู้นี้
สองคนอ๋อ โดย
อืม
อันนี้ฮะ ลูกเลี้ยงบ่แม่เฒ่าอันนี้ฮะหรือลูกแท้
บ่ลูกผัวก่อน
บ่ลูกเราแท้ๆเพราะว่าลูกกับผัวเก่าลาว
ๆลูกแท้
อืมลูกผัวเก่า
ลูกกับผัวเก่าผู้ที่ว่า
อืม
เราอันน่ะแต่งตอนแรกๆเนาะ
เอาแต่ อืม
โดย
บัดนี้หลังจากที่พ่ออันสาวนี่เสียเจ้าก็มีสามีใหม่แม่นบ่แม่เฒ่า
เออ โดยโดย
อา เนาะ
อืม
แล้วมีสามีใหม่แล้ว
ก็มีครอบครัวใหม่อีก
แล้วเจ้า มีสามีใหม่ลูกเจ้าจักคนบัดนี้เจ้าได้
ได้อันนี้ได้หกคน
ได้หกคนเพิ่นยังเบิด
ยังหมด
อ๋อยังเบิด
ชายสามหญิงสาม
เนาะ
โดย
เท่านั้นเนาะ แต่ว่าซุมเราอยากอ๋อซุมเรารู้อยู่เนาะอันนี้เจ้าได้ กับสามีเก่าเจ้าได้อยู่ จักคนก็แม่เฒ่าเจ้ากี้นี้
อันโตเก่าบ่สี่คนยังแต่
แม่น อยู่สี่คนเนาะยังเหลือแต่ลาวนี่บ่
โดย โดย
มีแต่เราคนเดียวเนาะ
ก็บ่รู้ว่าตอนนี้เพิ่นเป็นตายร้ายดีจั่งใดเนาะ
อืม
แม่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นยังมีชีวิต
ทางเอื้อยเพิ่นนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
อยู่หรือยังเนาะ
ก็คือแบบ อิหยังพี่น้องร่วมกันกับลาวนี่คือแบบเสียเบิดแล้ว
ตายอืมเสียมาแล้ว
เสียเบิดแล้วเหลือแต่ลาวผู้เดียวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
แต่ทางแม่คิดว่าได้ค่ะเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ เคยไปเบิ่งหมอดูหมอเดาบ่
ก็ว่ามีอยู่ว่ายังมีอยู่
เคยไปบ้าคาโทษท่านยังอยู่บ่
ไป
เพิ่นว่าจังได๋นะ
เพิ่นว่าสิเห็นอยู่เพิ่นว่าบะแหละบะแหละ3 ปี
3 ปีแล้วบ่
ครบแล้วบ่ 3 ปี
3 ปีก็ได้ยินอยู่ว่ามาฮอดอัน
ฮะ
แม่นหยัง อืมศรีสะเกษ
อ๋อไปเอาผัวอยู่พู้น
บ่มาแต่อันนี้แหละมาแต่ขึ้นมาแต่อัน
มาแต่ จังหวัดพังงาแล้วก็มาอยู่ศรีสะเกษ
พังงา อืม เออมาอยู่ศรีสะเกษว่ามีคนมักคนหยังหั้นนะแล้วว่าสิเอากับเขาแหละ
อ๋อ
มีน้องสาวข้อยได้อยู่พู้น
อ๋อน้องสาวเจ้าอยู่จังหวัดศรีสะเกษ
นี่ อืม
อืม
มาแล้วมาหาอันน้าสาว น้าสาวผัดบ่สนกับหลานนะแล้วไปอีกบัดนี้หรือมิด
แล้วเลาก็คือแบบหลังจากที่อยู่ศรีสะเกษอันนั้นอยู่กับน้าสาวบ่
อืม บ่อยู่ไผอยู่มันเดี๋ยวไปหากันอืม
อ๋ออยู่ไผอยู่แบบว่าไปหากันซื่อๆบัดนี้เจ้าบ่มักเลาบ่เราจั่งหนีไปอีก
อืม บ่จักสิไปว่าได้มาหาน้าสาวน้าสาวบ่สนใจนะ
น้าสาวบ่สนใจเลา
อ๋อแบบมาหาน้าสาวน้าสาวบ่สนใจก็เลย
อืมว่าไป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 
ไปน้าสาวว่าหนี บ่ต้องมาอยู่นำกูอิหยังประมาณนี้แหละเนาะ
อืมอืม บ่มาหากูก็อย่า
เออแล้วเราก็
ไปไปแล้วไป
ไปอีก
อืมไปบัดนี้ลุนมิด
บ่รู้ จักไปทางใดบัดนี้เนาะ
จักหากสิขึ้นมากรุงเทพแล้วเขาว่า
น่าสิ เอ้าเดาๆเอาพี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้าบ่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็คือแบบมีสามีอยู่ต่างจังหวัดไปเท่านั้นเนาะ
พยายาม
แม่น
แม่น
ก็คิดทางที่ดีเนาะ
เท่านั้น แม่นคิดทางที่ดีไว้พี่น้อง
คิดทางบวกไว้เนาะพี่น้อง
คือแบบ
คือว่าเท่าแม่นี่แหละลูกเนี่ยนะ
ชื่อลูกนี่บ่ชื่อเมบ่
คือว่าแม่
อืม
ถ้ารู้นามสกุลเพิ่นเนาะ
เบ้เบ้นี่เบ้นี่
อาจจะดีเนาะพี่น้อง
แม่เฒ่ามื้อหน้ามื้อในเจ้าโทรไปถามนี่เด้อผู้อยู่ในรูปนี่เด้อลูกชายเจ้าเด้อ
ว่าหลานชื่อจั่งใดเนาะ
เด้อ มื้อหน้าซุมเราสิเข้ามาสัมภาษณ์เจ้าใหม่เด้อ
โดยโดย โดยโดย
เพราะว่าสิ ได้รายละเอียดหลายอยู่เนาะ
อันคนจนหั่นเด้จ้ะบ่มีพ่อมีแม่
แม่น
เบิ่งได้บ่
แบบใดแม่เฒ่าคนจนบ่มีพ่อมีแม่แบบใดให้ซุมเราไปสัมภาษณ์บ่
พ่อแม่ก็ตาย อันพ่อก็ตายแม่ก็ตายอาศัยอยู่นำมันน่ะบ่าวนะสาวเฮือนซานก็บ่มีนะ
อืมโอเคอย่าเพิ่มเว้าเรื่องเจ้าก่อนเนาะ
<laughs>
สัมภาษณ์เจ้าก่อนเนาะ
เด้อ
เออ
มื้อหน้ามื้อใดจั่งว่ากันตอนนั้นเนาะ
เออ
ถ้าว่าแม่เฒ่านี่อยากพากหยังถึงลูกสาวตอนนี้
ถ้าเพิ่นเบิ่งเนาะถ้าเพิ่นเบิ่งในคลิปนี้เนาะ
ถ้าเพิ่นเบิ่ง
เออ
อยากเว้าหยังกับเพิ่น
ผากยังความขึ้นฮอดคือถึงนี่แหละให้มาหาแม่แหน่
อา
ส่งข่าวส่งข้าวแหน่พ่อแม่ดีใจ ถ้าว่าบ่มาก็โทรมาหา อยู่ไสอยู่ไสแม่ก็เป็นห่วง
เด้อ
คิดฮอดเด้อผู้เป็นแม่เนาะ
คิดฮอดหั่นแหละคิดฮอดแฮงหั่นแหละเท่าได้ปีแหละยังบ่ลืมยังว่าลูกลูกอยู่
คิดฮอด
โดย
มีแต่ลูกแล้วคิดฮอดแม่เนาะแม่เฒ่า
โดยลูกบ่คิดฮอดแม่บ่
คิดว่าได้พี่น้อง
คิดเห็นแน่ <chuckles> ทุกข์แท้ๆ
แต่ว่าทางพ่อเพิ่นก็เสียเนาะแต่ทางญาติพี่น้องเพิ่นก็เสียเบิดก็ยังเหลือแต่เพิ่นคนเดียว
เออยังแต่เพิ่นผู้เดียวลูกพ่อเพิ่น
พี่ พี่น้อง
ลูกพ่อคนนี้เนาะ
เนาะ
พี่น้องร่วมท้องกันออกมาหั้นแหละเนาะ
แม่นร่วมท้องกันออกมาคือแบบเพิ่นเสียไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
อืมแม่นแม่น แม่น
คือมีแต่ให้ทาง แม่ดวงนี่แหละเนาะแม่ดวงอันน่ะโดย แล้วก็อันน่ะญาติพี่น้องลาวเนาะ
อืม
เว้าอีกรอบหนึ่ง
แม่นเว้าอีกรอบหนึ่งในคลิปนี่แหละเนาะ
บอกชื่อแม่แล้วก็ชื่อพ่อ
แบบว่าเอาชัดๆเลยแม่เฒ่า
แม่ดวง
แม่ดวง
โดยแม่ดวงเนาะ
เออพ่อ
พ่อ
พ่อเทียน
เทียน
โดย
อืม
แล้วก็ลูก
ลูกนี่ชื่อแหลม
ชื่อผู้ชายเนาะชื่อแหลมเนาะ
นี่ผู้หญิงนี่แหละ
อ๋อผู้ที่ว่าอันนี้บ่ชื่อแหลมบ่นี่น่ะ
อืมแหลมเลยนี่
ชื่อแหลมเนาะเอื้อยแหลมเนาะ
อืม เดี๋ยวอ้ายเพิ่นหันตายแล้วชื่อเมน
อ้าย อ้ายชื่อเมน
โดย
โดยแล้วก็ผู้ต่อมาอีก
อืมแล้วก็ท้าตู้
ชื่อตู้
อืม
แล้วก็ คนสุดท้าย
นางน้อย
ชื่อน้อย
อืมหมด
คือแบบเพิ่นเสีย
โดยโดย
เพิ่น
ชีวิตเบิดเพิ่นเป็นอันนี้หยังแม่เฒ่า
โอ้ยเจ็บเป็นตะกี้เนาะบ่มีโรงหมอจะเว้าหลายเถาะ <chuckles> หามกันผู้เพื่อสิฮอดแก้งกอก
โดย อืม
ย่างไป
ก็คือแบบ ต้นกี้มันบ่มีรถมีรางเนาะก็คือแบบย่างเพื่อสิฮอดแก่งกอกก็
โอ้ <chuckles>
ถ้าคนบ่ยืนก็คือแบบคือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออ แม่นแม่น
อ้าวก็บ่รู้ว่าทางเอื้อยเนาะเพิ่น
เออ
สิเป็นตายรายดีจั่งใดเนาะก็
ก็ส่งข่าวส่งข่าว
ส่งข่าวแหน่เด้อเนาะทางเอื้อยเนาะพี่น้องเอ้ย
ส่งข่าวให้แม่แน่
จังไดจังไดก็สิประกาศให้แม่เพิ่นเนาะ
แม่น
ถ้าว่าเฮ็ดก็จะได้กลับมาส่งข่าวดีเนาะ
โดยโดย
FC อยู่ ไสก็เนาะถ้าได้พบพ้อเลาพี่น้อง
FC อยู่จังหวัดอิหยังเพิ่นแม่ว่ากินฮะเพิ่
แม่น อยู่
จังหวัด
นอยู่จังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษ
พังงา
จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ก็มี และจังหวัด
พังงา
พังงาเนาะ
โดยโดย
ถ้าได้เจอกับลูกชายเลานี่เนาะ
ถ้าได้เจอผู้หญิงคนนี้ก็
นี่
อันนั้นอยู่บ้านหยังพอรู้บ่แม่เฒ่า
ส่งข่าวส่งข่าวมาเนาะ
จังหวัดพังงาน่ะ
อยู่ค่ะ ก็ตกพังงาเนาะ
อยู่จังหวัดพังงาเลยบ่อยู่ในอันกะโตจังหวัดเลยบ่
จังหวัดพัง
โอ้
พังงา
เนาะ เอาๆๆ
โดย
พังงาแหละเนาะเมื่อ
ถ้าหลานได้เบิ่งเนาะหลานอันน่ะแม่เฒ่าดวงได้เบิ่งคลิปเนาะติดต่อมาหายายนี่เด้อนี่เด้อนี่เนาะ อะเนาะพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
มาฮอดนี้ก็มีหยังสิเว้านำเพิ่นตื่มบ่บ่จอน
บ่จอนเนาะบ่อยากให้บ่จอนและสัมภาษณ์แม่เฒ่าเราลองเบิ่งเนาะ
แม่
ทางเอื้อยน้องเพิ่นเสียนี่เพิ่นรู้บ่เอื้อยเพิ่นรู้บ่
เสียแต่ยังน้อยผู้หนึ่งหา2 ปี
อืม
2 ปีปลาย ผู้หนึ่งหา10 เดือน อันผู้อ้ายฮะ13 ปี
ติดตาม
โหอยู่โหอยู่
โดย
รู้อยู่เนาะ
คือเอื้อยเพิ่นไปน่ะเพิ่นบ่จักบ่ทางกลับมาบ้าน
โหอยู่ บ่จักนะบ่จัก
บ่จัก
ไปบัดเดียวแล้วเลยบ่แม่เฒ่า
ไปบัดเดียวไป
ไปตั้งแต่
อายุ12 ปีไปนำน้าสาว
ไปตะกี้มีบัตรมีหยังบ่
อ๋อ น้าสาวนี่ น้าสาวนี่คนยัง
มีตั้งแต่ว่าเนาะ
อยู่ไทยหั้นบ่ ตอนนี้เพิ่นมาแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นแหละแม่น มาอยู่ถึงกว่าปีเพิ่นมาปีนี้เพิ่นยังบ่ได้มาจักเลยสงกรานต์แต่ว่าติดต่อหาเพิ่นเพิ่นก็ว่าบ่จักบ่จัก
เนาะพี่น้อง ฝาก FC บ่าวแอนเนาะ
บ่เห็นเนาะ
หรือว่า FC บ่าว
บ่เห็นเพิ่น
บ่เห็น
ลาวเนาะถ้าว่าเห็นผู้หญิงคนนี้เนาะเสื้อส้มนี่ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาทางบ่าวลาวบ่หรือว่าบ่าวจอนเนาะ
โดยได้
แต่สาวก็บ่พัวพันนะ
หรือว่าทางบ่าวพรก็ได้เนาะ
ได้เบิดได้เบิดทางไผก็ได้ทีม
สิไปหาน้าสาวก็น้าสาวบ่สนใจ
บ่
งานซุมเรานี่แหละ
เนาะทีมงานของเรานี่แหละ
สนใจไปโลด
ติดต่อมาโลดเนาะ
FC แต่ละจังหวัดก็ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาก็ได้เนาะถ้าว่าเห็นผู้หญิงคนนี้เนาะพี่น้อง
นามสกุลชื่อจั่งใดแม่เฒ่า
หานมนตรี
หาญมนตรี
โดย
เนาะพี่น้อง
อ๋อหาญมนตรีเนาะพี่น้องนามสกุล
เอื้อยเพิ่นกับลูกชายเพิ่นเนาะ
นางหยังก็ชื่อว่า
แหลม
ชื่อแหลมเอื้อยแหลม
นางแรมนามสกุลฮานมุนตรี
โดย
แม่นนามสกุลหาญ้มนตรีเอื้อยแหลม
โอ โดยโดยโดย
ปัจจุบันนี้อายุเพิ่นก็สิประมาณ40กว่าๆเนาะแม่เฒ่า
โดย
40บ่แม่น50แล้วบ่จักเนาะเพราะว่า
แม่นรูปนี่ก็เพิ่นก็ใหญ่เลยเนาะ
รองจากอ้ายเลาเด้
อ้าย
เออ
เนาะเราเป็นคนที่สองเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
เพราะว่าอายุแม่ดวงตอนนี้ก็แม่เฒ่าดวงก็ประมาณ 70 70ปลายเนาะพี่น้องเอ้ย
70 ปลาย
ตายแล้ว
นี่เนาะ
อายุเอื้อยเพิ่นนี่เท่าใดซะจักปีแล้วอายุเอื้อยเพิ่น
เอื้อยได้
40กว่าเนาะ
ผู้ที่
40 กว่าแล้ว
เสีย 40กว่าปี
แม่ว่า
เราว่าคิดว่ากว่า
กว่าบ่
แน่นอนเพราะว่า
เบิ่งนี่เพิ่นก็ใหญ่เลยเนาะ
40 ปลายเลยเนาะ 40 19พุ่นแหละ
คน คนแต่กี้เพิ่นบ่รู้เนาะพี่น้อง
คนเตี้ย
บ่รู้อายุลูกเท่าใดบ่ได้จดบ่ได้จดบ่ได้แต้ม
บ่ได้จดบ่ได้แต้ม
เนาะ ก็คือมีแต่คาด
โดย
เดาเอาพี่น้อง
แต่น้องมันก็ยังสิ40แล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
น่าเนาะ ก็คือลูกกับพ่อใหม่นี่บ่ที่ทางเอื้อยอันนี้
ฮู้อยู่
รู้อยู่เนาะ
ฮู้อยู่
ถ้านั่นแล้วก็ติดต่อไป ทางผู้อยู่กรุงเทพก็ได้เนาะแม่เฒ่าเพิ่นอยู่กรุงเทพจักคนลูกเจ้า ตอนนี้
อยู่กรุงเทพน่ะสองคน
ตอนนี้อยู่สองคนเนาะ
โดย
ชื่อจั่งใดก็อยู่กรุงเทพสองคนตอนนี้
สะแต่ง
ชื่อแต้ง
อืม
แต้ง แล้วก็มีชื่อโล่เนาะ
สาวโล โดย
อ๋อญาติพี่น้องอะนะกับ พ่อใหม่เพิ่นน่ะพี่น้องก็ยังพู้นแหละยังอยู่ไทยอยู่ตอนนี้เนาะเขาเจ้าก็เฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยอยู่
อืม อืม
เนาะถ้าแบบ คือว่าแหละเนาะอยู่คนละทีปละแดนพี่น้อง
แม่น
ถ้ามี Facebook กันยังว่าไคเนาะ
อืมโทรหา
จั่งใดก็เนาะช่วยแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะช่วยตามๆให้แหน่พี่น้อง
อืม อืมสาธุแหละ
ทางแม่เลาก็คิดฮอดลูกเลาแหละพี่น้องเอ้ย
ช่วยได้ก็ได้
แต่ว่าอยากพบอยากพ้อเนาะ
อืมอยากพบอยากพ้อลูกอืม
อยากเจอจักครั้งหนึ่งเนาะแม่เฒ่าเนาะ
แม่แต่เฒ่านะ
เอาฝาก แม่เฒ่าฝากอันน่ะนี่แหละ ฝากฮอดลูกฮอดเต้าเจ้านี่แหละ
อืม
ในคลิปซุมเรานี่แหละซุมเราก็สิขอตัว
อืม
ร่ำลาเจ้าแหละ
ฝากให้ฮอดให้ถึงลูกแล้วแม่นี่เป็นห่วงเป็นใย คิดฮอดลูก ลูกบ่คิดฮอดแม่บ่ เป็นบ่ได้ก็ให้ส่งข่าวส่งข่าวมาหาแม่แหน่เด้อ แม่เท่านั้นแหละ
โดยโอเคซะเนาะ
อืม
โอเคซะแม่เฒ่าเนาะ
อ่า
จั่งใดก็ถ้าซุมเราได้ข่าวทางลูกเจ้าซุมเราก็สิเข้ามาแจ้งเจ้าอีกเทื่อหนึ่งถึงว่าสิบ่ได้ก็สิเข้ามาคือเก่าพี่น้องก็สิมาประกาศให้ทางแม่เฒ่าเลาจัก4-5รอบพู้นแหละ
อืม อืม โดยโดยโดย
แม่
โดย
ถ้าฮอดพู้นแล้วก็ถ้าบ่เจอแล้วก็ยอมแหละเนาะ
โดยโดย
แม่นเอาล่ะเนาะมาฮอดนี้ก็สิขอตัวกลับ
<laughs> โดย
เออเออ
เด้อแม่เด้อ
ขอตัวกลับแล้วเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออจ้า
สบายดี
สบายดีเด้
สบายดีสบายดี
อแม่เฒ่า